น่าเสียดาย ตอนนี้จิวจี้ไม่อยู่ไม่ได้ฝากฝังต่อหน้า เจ้าอยู่กับข้า ต้องลำบากลำบน เจ้า ถ้าหากข้าตายแล้วเจ้าช่วยดูแลท่านแม่ แล้วช่วยบอกเสียวเกี้ยวให้คอยเตือนจิวจี้ ว่าต้องคอย อุ้มจูน้องข้าด้วย อย่าทำให้ข้าผิดหวังในตัวจิวยี่
ในหนังสือสามก๊กนะครับของฉบับเจ้าพระยาพระคลังนะครับ ได้พรรณนาถึงลักษณะของนักบุญอีเกียดในสายตาของซุนเซ็กไว้อย่างน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าซุนเซ็กเห็นอีเกียดนะครับ แต่งตัวใส่เสื้องามเหมือน เทพ เทวดานะครับเหมือนเทพดา มือถือไม้เท้าเดินไปตาม ทางชาวบ้าน ชาวเมืองทั้งปวงถือดอกไม้ธูปเทียนมาคำนับ ซุนเซ็กโกรธนะครับแล้วก็ด่าอีเกียดว่า นะทำทั้งนี้เป็นการโกหกนะครับแล้วให้ทหารเลวทั้งปวงนะครับเร่งไปจับเอาตัวอีเกียดไปฆ่าเสีย ครับ สภาพของ ซุนเซ็กนะครับกับอีเกียดนะครับอาจารย์มานิตครับ
ครับ
ทำให้ผมนึกถึง ตอนที่โรมันสมัยเรืองอำนาจอยู่นะครับอิทธิพลของโรมันนะครับแผ่ไปทั่วดินแดนยุโรปนะครับแล้วก็รวมถึงดินแดนของเมโสโปเตเมียนะครับ แล้วก็รวมทั้งเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ แล้วอยู่นะครับก็มีนักบุญเกิดนักบุญคนมานะครับ นักบุญแห่งนาซาเรต
ครับ
ชื่อพระเยซูนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็พร่ำเทศนา สอนให้คนทำความดีนะครับสอนให้ทุกคนมีความรักนะฮะ จนชนะใจผู้คนทั้งแผ่นดินนะครับผู้ปกครองโรมันในสมัยนั้นนะครับก็เกิดความแคลงใจขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมคนคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะ
ครองใจคน
ครองใจคนได้โดยปราศจากเสื้อเกราะ
ไม่มีอาวุธ
ไม่มีอาวุธไม่มีม้าศึก
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินนะแล้วก็แต่งตัวปนๆด้วยนะครับ
ใช่เหมื
ชุดที่เป็นสมถะมากเลยนะครับ
อนกันเลยนะฮะ
ฮะแล้ววันที่เป็น Palm Sunday นะครับ
ครับ
Palm Sunday ซึ่งคริสตศาสนิกชนก็คงรู้จักดีนะครับ
ครับ
พระเยซูเสด็จเข้าเมืองกรุงเยรูซาเล็ม
เหมือนเลย
ขี่ลาครับ
อืม
พวกโรมันนะครับทหารตกใจเลยเฮ้ย อะไรกันเนี่ย คือลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่เชื่องมากหมายถึงสันติภาพเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็เข้าไป ที่นี้พวกโรมันนะฮะพวกปีลาตแล้วก็รวมทั้ง governor ของโรมทั้งหลายก็ประชุมกันมากเลยนะฮะบอกว่าเอ๊ะคนคนนี้จะเป็นศัตรูกับ อำนาจของโรมันหรือไม่นะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการ ยกย่องนะครับซึ่งอันนี้เป็นภัยมากเลยนะฮะ The King of Kings นะครับ
อืม
คือราชันแห่งราชันคำนี้สิครับซึ่งโรมันสะดุ้งเลยนะครับ
ที่คิงเฮโรดนั่นหรือเปล่าฮะ
King เฮโรดนั่นสมัยที่พระเยซูเกิดนะ
อ๋อครับ
ฮะตอนนี้เป็นสมัยหลังจากอย่างนี้นะครับ ในกรณีของซุนเซ็กก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
นะฮะสมัยนั้นนักบุญจากนาซาเรตเนี่ยถูกทางการโรมันเพ่งเล็งอย่างไรนะฮะ
จับตัว
ครับ ทางซุนเซ็กก็มองอีเกียตเป็นแบบนั้นนะครับยิ่งความเลื่อมใสที่ประชาชนมีต่ออีเกียตมีมากเท่าใดนะฮะแล้วก็แผ่ซ่านกันถึงฝ่ายในด้วย นะคือแม่ของซุนเซ็กก็ยังยกย่องและนับถืออีเกียตนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ซุนเซ็กทนไม่ได้นะครับ
ผมว่าความเชื่อของมนุษย์นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
2,000 ปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่บางครั้งคนขาดที่ยึดมั่น ขาดที่ยึดมั่นงั้นเวลาที่มีอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ แล้วคนก็ชอบหวังสิ่งมหัศจรรย์
ครับ
อันนี้ผมว่า 2,000 ปีก็ยังไม่เปลี่ยน
ครับ
แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็มีการหวังสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องของธรรมดาเพราะว่า
ครับ
ในเมื่อไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้วเนี่ยก็คงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือถ้าเป็นของจีนนี่ก็เรียกว่าต้องเป็นเทพต้องเป็นเซียนที่มาจากฟ้ามาจากอะไรต่ออะไรทั้งหลายแต่ซุนเซ็กเป็นนักรบซึ่งใช้เหตุใช้ผลก็คงยอมรับอันนี้ไม่ได้
ครับ ครับ
ครับ
และน่าเสียดายนะครับว่าซุนเซ็กเนี่ยนะฮะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะฮะ 15อายุ16
ครับ
17เนี่ยนะ
ครับ
รบกับไทสูจู้นะครับแล้วก็มาห้าวหาญมากแล้วความคิดในการที่จะทำการใหญ่ผมว่าปรัชญาของเขาถูกต้องแล้วนะครับ
ครับครับ ถูกต้องหมด
ถูกต้องหมดนะครับแล้วก็เป็นนักรบที่ห้าวหาญมีอุดมคติสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง self confidence เนี่ยดีมากทีเดียว
ครับ
ต้องมาจบชีวิตในวัยเพียง26ปีนะครับ
ครับ
26ปีคำถามที่ แฟนๆของซุนเซ็กนะครับถามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับว่าจุดจบของซุนเซ็กเนี่ยตายเพราะชะตาขาด หรือว่าตายเพราะว่าถูกคุณไสยจนถึงแก่ชีวิตอยากให้อาจารย์มณิตวิจารณ์เรื่องนี้นิดหนึ่งครับ
ผมว่าตายเพราะบุญไม่ถึงครับ
ครับ
ตายเพราะบุญไม่ถึง
บุญไม่ถึง
แล้วเมื่อกี้เราพูดถึง 5 ข้อใช่ไหม
ใช่ครับ 5 ข้อ5 ถึง
เพราะว่า สิ่งที่ซุนกวนมาตั้งเป็นก๊กได้ในที่หลังนั้นต้องใช้คำว่าเป็นบารมีไม่ว่าจะเป็นจิวยี่ซึ่งเป็นขุนพลชั้นหนึ่งเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่วางไว้ให้นั้นตกมาถึงซุนกวนหมดเลย
ครับ
ซุนกวนนี่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่ารบเก่งเลยอะไรนะแต่บุญเยอะจริงๆแต่คำถามว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์หรือไม่ความจริงในหนังนี่ไม่ชัดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ว่าแต่ในหนังสือนั้นเขามีถึงขนาดว่าขนาด อีเกียรตายแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีวิญญาณ แล้วก็จะตามหลอกหลอนเนี่ยซุนเซ็กตลอดเวลาเลย
ครับ
แล้วขนาดอย่างที่ว่าเนี่ยถึงขนาดว่าจะ ไหนบอกว่าอีเกต <coughs> สามารถเรียกฟ้าเรียกดินเรียกลมเรียกอะไรทั้งหลายได้ซึ่งถ้าเป็นเซียนจริงต้องทำได้เนี่ยก็เอาไปเนี่ย ปรากฏว่าถึงเวลาเนี่ยมาไม่ได้พอไม่ได้พอจะตัดหัวเท่านั้นทั้งน้ำทั้งลมทั้งอะไรทั้งหลายก็มา
มาเลยครับ
คือน้ำมานั่นเลยนั้นจะแปลว่าเป็นไสยศาสตร์หรือไม่เป็นฟ้าดินหรือไม่อาจจะไม่เหมือนเปาบุญจิ้นมั้งฮะที่ว่า ฟ้ามีตาหรืออะไรทั้งหลายแต่ว่าอันนี้เป็นสามก๊กมันเป็นวรรณคดีของจริงเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นแต่แปลกที่มีการเขียนเรื่องพวกนี้ไว้ว่ามีเรื่องเทพมีเรื่องสิ่งที่มหัศจรรย์เรื่องเหลือเชื่อเรื่องอะไรทั้งหลายนะครับก็ นั้นไอ้ตรงที่ว่าเนื่องจากไปลบหลู่ ในหนังสือนั้นอีเกียรติเป็นคนดีมาก
ครับ
เป็นคนที่ไปได้ตำราหมอมา โดยบังเอิญแล้วก็มารักษาคนแล้วก็หายคนที่เขายกย่องทั่วเมืองเพราะว่าสมัยก่อนผมว่ายามันยังไม่ทันสมัยนะครับงั้นถ้ามีใครก็ตามที่มารักษาลูกเขา
ครับ
ญาติเขาหายเนี่ยก็จะเป็นที่ยกย่องจริงๆเขาเป็นหมอ
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าคนก็ว่าพอรักษาได้มากๆก็กลายเป็นเซียนไป แต่ตรงนี้นะฮะผมว่าคงมีส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ว่าไปทำร้ายคนดีเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับผลแห่งกรรม
ครับ
อันนี้มันก็คงจะเข้าในลักษณะของผลแห่งกรรมและบุญไม่ถึงด้วยนะครับอาจารย์
ครับ ครับ ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้นะครับเรามองในแง่ของการบริหารหรือการปกครองเนี่ย
ครับ
ผมว่านักบริหารในรุ่นหลังๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งตอนสมัยรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ
ครับ
ผมว่าผู้นำของชาติบ้านเมืองเราเนี่ย มีพระปรีชาสามารถมากเลยนะครับสามารถที่จะแยกออกระหว่างการเมืองกับศาสนา
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็คิดว่า ในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยนะครับ
ครับ
คือโดยเฉพาะยิ่ง รัชกาลที่5นะครับ
ครับ
ท่านพระราชทานสิทธิเสรีภาพให้กับ ชนชาวไทยในการเลือกถือศาสนานะครับ
ครับ
แล้วถ้าตอนนั้นนะครับถ้าซุนเซ็กนะครับไม่ไปยุ่งกับอีเกียดนะครับอีเกียดก็คงอยู่ส่วนอีเกียด
ครับ
นะฮะแล้วก็ซุนเซ็กก็อยู่ส่วนซุนเซ็ก
ก็อาจจะเป็นใหญ่เป็นโต
แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยนะฮะอันนี้ผมคิดว่าลึกๆแล้วเนี่ยนะฮะเกิดจากริษยาจิตของผู้นำได้ไหมครับ
ความไม่รู้มากกว่าจาก
ความไม่รู้นะครับครับ
ความไม่รู้แล้วก็อย่างที่ว่าซุนเซ็กเป็นคนฉลาด
ครับ ครับ
อะไรที่อธิบายเป็นนักวิทยาศาสตร์โดยไม่รู้ตัวนะฮะ
ครับ
อะไรที่อธิบายไม่ได้เขามองว่าอันนี้อธิบายไม่ได้
ครับ
ทีนี้ผมว่า 2,000 ปีก่อนก็ต้องยอมรับนะฮะ
ครับ
บ้านเมืองมันยังไม่เจริญอะไรละอะไรมากเนี่ยนะครับระบบการสื่อสารระบบความรู้คนอ่านหนังสือก็ยังไม่มากเท่าไหร่
ครับ
โอกาสที่คนจะไปทางนั้นแต่ที่มันน่าเสียดาย 2,000 ปีต่อมาเนี่ยในยุคปัจจุบันเรื่องพวกนี้ก็ยังอยู่
<laughs> ครับ
ทั้งมีความรู้มีความคิดมีอะไรต่ออะไรทั้งหลาย
ครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่ยังไม่เชื่อเรื่องของจิตแพทย์นะฮะ
ครับ
ก็ต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยวแบบนี้
ครับครับ
นะครับท่านผู้ชมครับก็ชีวิตของซุนเซ็กก็ได้ จบสิ้นไปนะครับ บทเรียนอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเรามองในแง่ของการบริหารเราก็คงจะ นำตัวอย่างดีๆสำหรับมาเข้ากับสไตล์การบริหารของเราวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกับอาจารย์มนิตรัตนสุวรรณก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในประวัติศาสตร์ของการทำสงครามของมนุษย์ สงครามล้างชีวิตสงครามล้างเผ่าพันธุ์ แต่ละครั้งนะครับล้วนแต่ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามมหาภารตะ สงครามวอเตอร์ลู สงครามครูเสดนะครับหรือแม้แต่การ รบกันในทะเลที่เรียกว่าสงครามทราฟาการ์นะฮะซึ่งมีอนุสาวรีย์ที่ลอนดอนนะทราฟาการ์สแควร์นะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นการรบในทะเลนะระหว่างอังกฤษกับทัพของนโปเลียนนะฮะ ที่เอ่ยนามมาทั้งหมดเนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นยุทธภูมิแตกหักนะครับยังผลแพ้ชนะที่สามารถที่จะเปลี่ยนสภาพ ของสังคมมนุษย์ทุกครั้งเลยนะฮะ มาถึงเรื่องสามก๊กครับ สงครามกัวต๋อ นะฮะถ้าท่านที่อ่านหนังสือสามก๊ก ก็จะรู้ทันทีแล้วครับว่าสงครามกัวต๋อเนี่ยนะฮะก็คล้ายๆกับสงครามของวอเตอร์ลูเนี่ยแหละครับ นะเป็นสงคราม ใหญ่ประวัติศาสตร์จีนถือว่าเป็นการรบครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งนะในระหว่างคริสต์ศักราชที่ 200 หรือประมาณ 1,800 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสงครามกัวต๋อนะระหว่างทัพของโจโฉกับทัพของอ้วนเสี้ยวนะครับมีการใช้ เล่ห์เพทุบายนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์พิชัยสงครามแทบทุกรูปแบบเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับในตอนนี้นะครับ นะฉากการสู้รบนะครับที่ จะเห็นตอนนี้นะครับ เขาสร้างยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับ
ครับใช้ผู้คนมากมายเลยนะครับแล้วก็มีการหลอกล่อกันต่างๆนะฮะผู้สร้างภาพยนตร์ผมคิดว่าต้องชมเขาตอนนี้คือมีความละเอียดมากนะฮะในการลงดีเทลนะครับบางครั้งนะยังเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการรบในสมัยนั้นนะฮะ 1,800 ปีก่อนเขาพยายามคิดเรื่องเครื่องจักรครับเอาเรื่องไฮเทคเข้ามาแต่
เครื่องทุ่นแรง
เรื่องเครื่องทุ่นแรงสมัยนั้นก็ เห็นชัดที่สุดก็คือธนู
ธนูครับ
นะฮะเกาทันเนี่ยที่เรียกเกาทันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในตอนนี้นะฮะเราจะเริ่มเห็นนะครับมีการสร้างหอคอยอะไรขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ยังมีการสร้างเครื่องจักรยนต์นะครับซึ่งผมคิดว่า ผมอ่านในหนังสือนะครับรู้สึกว่าคนจีนในสมัยนั้นตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
มีนักคิดนักประดิษฐ์ซึ่งเป็นกุนซือของโจโฉคนหนึ่งชื่อเล่าหัวนะเป็นคนทำอันนี้ขึ้นมานะครับที่ในการรบนะอาจารย์มณิตครับ อ้วนเสี้ยวนะฮะในตอนนั้นถือว่าเป็นก๊กที่มีไพร่พลเกรียงไกรที่สุด
อืม
ในหนังสือบอกว่า มี ไพร่พลมากถึง70 หมื่น70 หมื่นนี่700,000นะฮะ
700,000ครับ
700,000อาจารย์มานิตครับ
ครับ
เอาคู่คนเต็มๆนะไปที่สนามสุพัชราไสยนะครับต้องใช้20สนามนะฮะ
ครับ
ถึงบรรจุ ไพร่พลของอ้วนเสี้ยวได้ในตอนนี้นะครับ
ครับ
700,000คนส่วนโจโฉนะครับมีอยู่70,000 70,000นี่ก็ใช้ประมาณ ก็ไม่กี่สนามนะฮะแต่ว่านั่น20สนามนะครับ
ครับ
แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าทั้งโจโฉกับอ้วนเสี้ยวนะ ถ้าติดตามตั้งแต่ต้นสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะฮะเป็นเกลอกันเหมือนอาจารย์เนี่ยมานิตกับผมนี่แหละ
สมัยก่อนไงฮะตอน 18กองทัพไงฮะ
ฮะ ตอนที่ทำโนก่อนหน้านั้นครับโฮจินไงฮะ
อยู่ในกองทัพเดียวกัน อ๋อตอนโฮจิน
อยู่ตรงโฮจินฮะทำรับราชการด้วยกัน
ครับ
โจโฉกับโฮจินก็เป็นทหารตอกต่ออยู่ตรงนั้นเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นร่วมอุดมการณ์กันด้วย
จริงก็แปลกเหมือนกันจริงๆแล้วอ้วนเสี้ยวก็สามารถรวบรวมไพร่พลได้เร็วกว่าโจโฉเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นถ้าพูดถึงอย่างนี้ว่า700,000กับ70,000เนี่ย1 ต่อ 10เนี่ย
ครับ
อันนี้น่าสนใจผมคิดว่ายุทธการอันนี้อย่างที่ว่าเนี่ยเพราะเป็นการใช้ชั้นเชิงระหว่างคนที่มีกำลังมากกว่า
ครับ ครับ
ซึ่งในแง่ของการบริหารก็เป็นการพิสูจน์ในบางครั้งว่าบริษัทที่ใหญ่กว่าเนี่ยมีทุกอย่างมากกว่าเนี่ยก็อาจจะแพ้บริษัทที่เล็กกว่า
ครับ
ที่มียุทธศาสตร์การรบที่ดีกว่า
ครับทีนี้ก็มีคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมกัวต๋อเนี่ยเป็นตำบลเล็กๆนะแต่ทำไมกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทัพโจโฉกับอ้วนเสี้ยวเนี่ยก็จะต้องมาทำศึกกันที่นี่ห้ามหันกันที่นี่นะครับ
ครับ
คำตอบก็คือว่า เหตุผลที่สำคัญนะครับโจโฉเนี่ยไม่อยาก ให้มีทัพ ไหนก็ตามนะฮะไปประชิดติดเมืองฮูโต
ครับ
นะฮะเพราะนั้นก็เลยมาตั้งด่านอยู่ที่กัวต๋อนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับเป็นตำบลที่ห่างไกลจากเมืองฮูโตนะครับ
แต่รู้สึกมีอันนึงนะครับที่ว่า เขามีอยู่คำในหนังนะที่บอกว่าถ้ายึดกัวต่อได้เนี่ยก็เหมือนเอามีดจ่อคอหอย
ครับ ครับ
คือฮูโตเลย
ครับ
งั้นตรงนี้มันสำคัญตรงนั้นนะเข้าใจว่าจุดยุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ต้องเอาชนะกันนะครับ
ครับเพราะก็เลยกัวต๋อเนี่ยกลายเป็นตำบลหน้าด่านที่ใช้ยันกองทัพของ